ดิ
กินกินได้นานเลยเหรอครับ
<laughs>
<laughs> ได้ได้ต้องซื้อบ่อยด้วย
เนี่ยมันกินได้นานก็ไอ้พวกเนี้ย
คุณม็อบใช่ไหมครับ
คุณม็อกมันก็มี ร้อยห้าสิบ แล้วก็ไอ้นี่มันร้อยห้าสิบ แล้วมันมีแพงตัวหนึ่งเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรครับผม อ๋อถ้าเอาชุดคุณม็อบมันก็คือจบเลยใช่ไหม
ก็ก็กินได้หรือเราจะเปลี่ยนตัวอื่นด้วยก็ได้
มาซื้อยาที่อาจารย์นะครับตอนมืด
น่าไปดูมันกินดิ
สามทุ่มครึ่ง
อ๋ออาจารย์ใช้ตัวไหน
กินแม่งหมดอ่ะ
อืม
เขาเพิ่งหัดเลี้ยงครับอาจารย์
เราเพิ่งหัด
เขาไม่รู้ใช่ครับผมเพิ่งเลี้ยงนะ
คือไก่อ่ะถ้าเรา ถ้าเราเลี้ยง ตอนนี้เอากันว่า ถ้าจะเลี้ยงให้มันตีไก่อ่ะ เอาสมองโล่งๆแล้วอย่าไปให้ใครสอนปล่อยแม่งวิ่งสุ่มอย่างเดียว
อ่า อ่า
ไม่เชื่อเดี๋ยวกลางวันมาก็ได้มีเบอร์จดเบอร์ไว้ก็ได้แล้วมาดูผมสอนให้ถ้าไม่เคยเนี่ยจดเบอร์เนี้ยไว้ให้มากลางวัน
ได้ครับ
ถ้าอยู่ตรงนี้เองใกล้นิดเดียว
ได้ผมเพิ่งเลี้ยงผมเลี้ยง
จะได้รู้วิธีเลี้ยงน่ะ นะ เพราะถ้าเรา เดี๋ยวเราก็จะไปโหตีนวมทำโน่นทำนี่บางทีมันก็เยอะไป
อืม
นะป่ะ เนี่ยอย่างเนี้ยเห็นป่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกไก่กินข้าวเนี่ยแข็งปากบางทีคนบอกว่าไก่มันกินข้าวแต่มันกินแค่เนี้ย มันก็เลยผอมถ้ามันกินต้องกินอย่างเงี้ยเนี่ย
ผมไม่เคยเห็นไก่หน้าแดงอย่างนี้เลยนะ
เนี่ย นี่มันป่วยเพิ่งหาย เนี่ย ตัวชอบผมด้วย ลูกไอ้สามเดือนผมเนี่ย ปีกแคปด้วย แต่ผมเก็บมันไว้คือแบบว่า คือปีกมันแคปหน่อยนึง ที่จริงพ่อแม่ไม่ได้เป็นแต่มันมันดันเป็นเพราะเราปี้มันบ่อยว่าก็ไม่รู้ เราก็ไม่ได้ขายใครผมเห็นว่ามันมี
แต่สวยด้วย
มันมีไม่มันมีกำไรทั้งขาไงเนี่ย
อ๋อ
แล้วแม่งตีเจ็บจริงไงเนี่ย วันนั้นป่วยลองซ้อมแล้วมันไม่เก่งเลย ตอนนั้นหน้ามันซีดเหลืองๆอยู่ผมก็เลยไปซ้อมมัน มันก็ชนดีเหมือนเดิมแต่มันไม่ตีไง
อ๋อ
เนี่ย เนี่ย เนี่ยลองจับเด็ดตัวแน่น ตอนนี้ผมเอามาทำไก่ในด้วยเนี่ยแต่ตีได้ เนี่ยลองจับดู
โห
หนักอึ่งเลยตัวนิดเดียวเห็นน่ะ
โคตรหนักเลย
ถ้าดูมันก็เหมือนไก่สองโลสองอะไก่แบบเนี้ยแต่นี่แม่งหนักสองโลครึ่ง กินข้าวไปแล้วสองโลหกเลย เห็นไหม
แต่ตัวมันไม่น่ารัก
ไม่ไอ้นี่มันไก่ซน มันเด้นมันเต้นทั้งวันอ่ะเนี่ยขนาดเนี่ยเล็บมันหลุดอ่ะมันเนี่ยมันเต้นแต่ว่านั้นผมลืมตัด
กุ้งเต้นเลยนะ
แม่งอยู่ในสุ่มมันวิ่งทั้งวันมันบ้า เนี่ยเล็บ มันเต้นอยู่เลือดเต็มหมดเลยอ่ะในสุ่มอ่ะมันก็ไม่หยุดเต้นไก่บางตัวมันยกขาไอ้เหี้ยนี่มันมันไก่แบบไม่มันไม่รู้ว่าเจ็บเป็นยังไงอ่ะ เนี่ยเลยพันพันแรกๆมันดึงออก ก็เลยพันไว้เนี่ยต้องพันให้มันหายเลยเพราะเพราะมันอยู่ตรงเนี้ยเล็บตรงเนี้ยมันสึกเข้ามาถึงนี่เลยเลือดเต็มเลยในของในพรม เนี่ยไก่ตาสวยต้องตาแบบเนี้ยดู ใส เนี่ยครับถ้าคนอยากรู้ไก่ตาที่คนโบราณเขาชอบก็คือตาแบบเนี้ยเนี่ย
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมครับ
ขาวเหมือนตาหมอหมอตายแต่จริงๆแม่งก็หนีหมดอ่ะ ที่เขาบอกไม่หนีอ่ะ แต่ว่าตามันสวยแค่นั้นเอง ด้วยสามเดือนผม ตีโคตรมันเลยเนี่ย เก็บไว้ผมขายตัวใหญ่ไป
อ๋อสายใช่
เก็บตัวเล็กไว้ ถ้ามันไม่มีพ่อมันป่วยอยู่ ถ้ามันไม่มีผมก็เอามันทับลูกเนี่ยแหละ
อืม สวย
<laughs> อะ
สวยมากเลย
เนี่ย
หน้าแดงเลย
หน้ามันเป็นอย่างเงี้ย มันบ้าพลังวิ่งทั้งวัน
โอ้หน้ามันหน้ามันแดงแบบโอ้โหมันแดงผมไม่เคยเห็นไก่
ปกติมันแดงกว่านี้อีก
ผมไม่เคยเห็นไก่หน้าแดงแบบนี้เลย
แดงก็เนี่ยไก่ที่นี่ก็ไม่ได้ตากแดดอะไร
อ๋อไม่ได้ตากนะ
ไม่ได้ตากมึงเดินมาถึงตรงไหนมันมีที่ตากแดดว่ามึงเดินดูดิเนี่ย บางคนมันก็ไม่เชื่อไงว่าไม่ตากแดด นอกจากคนที่มันมาเห็นน่ะ นะ เนื้อก็แน่นเห็นป่ะ
อ่า
ลองจับน่องมันดูดิเนี่ยไก่ที่เนี่ยน่องแม่ง เดี๋ยว น่องโคตรใหญ่อ่ะแข็งปากอ่ะ
ตีน็อกเลย
คือไก่อ่ะมันก็เหมือนคนอ่ะนักกีฬาถ้าขากล้ามเนื้อมันดีอ่ะ มันก็ไม่หมดแรงหรอก
อืม
ถ้ามึงหมดแรงถ้าเป็นนักมวยมึงต่อยไม่เจ็บหรอก
อืม
ก็เลยมันมาวิ่งสุ่ม เพื่อจะให้มันอ้วนเร็วเพราะอะไรเวลาวิ่งสุ่มอ่ะ ไอ้นี่มันเรียกไก่วิ่งสุ่มได้ดีคือเวลาเราใส่อาหารมันจะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไอ้ตัวข้างนอกมันก็ยิ่งโมโหใหญ่เหมือนไอ้นี่ยอ
รอ
รอมันอ่ะเรียกว่ากูกินนี่อยู่มึงเข้ามาไม่ได้
อ๋อเรียกต๊อกต๊อกต๊อกใช่ไหม
อ่าเนี่ย พักนี้เลยอ้วนเลยเนี่ยเอามาสองวันเองเนี่ยทีแรกเบา
โอ้โห
เนี่ย
อันนี้คือแบบว่าดีใช่ไหมถ้าไก่กินข้าวกับเพาะแบบนี้
ก็คุณดูเดี๋ยเหมือนมึงถ้ามึงกินข้าวนิดนึงยาวแรงที่ไหนอะ
เออ
อย่าบางคนเขาบอกว่ามันก็กินข้าวแต่มันกินเท่านี้ว่ะเนี่ยดูมันกินดิเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โ
แล้วมันต้องย่อยหมดด้วยถ้ามันสมบูรณ์แต่ถ้ามันกินขนาดเนี้ย ถ้ามันย่อยไม่หมดก็ก็ไม่แปลก
อ๋อ
เพราะที่จริงอ่ะมันกินเยอะเพราะอะไรวะ ปกติมันกินห้าโมง คือไก่เนี่ยถ้าเรารู้ว่า เราจะปิดมุ้งดึกหน่อยนึงเดี๋ยวมันก็จะกินเรื่อยๆ เพราะมันเดินไปเดินมาเหมือนเราอ่ะ
หิว
อยู่ในบ้านเดินไปแดกข้าวเดินไปเดินมาแดกข้าว <laughs> เนี่ย
อันนี้อาจารย์มีชุดคุณม็อบครบไหม
มีมีทุกยี่ห้อครบแทบทั้งนั้น
อ๋ออันนี้ก็มีเหรอรีเซ็ตนะครับ
มี
รีเซ็ตชุดสนาม
รีเซ็ตก็ ไม่เท่าไหร่มันก็มีตัวนี้ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็
อันนี้ด้วยใช่ไหมแชมพู
แชมพูแชมพูมันเอาไว้อาบ
อันนี้ไม่จำเป็นก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่แต่อาบก็ได้กูเอาไว้อาบเหมือนกันมันหอมดี
แต่ถ้าแบบว่า ผมก็ไม่รู้ผมมือใหม่ผมไม่รู้จะใช้ตัวไหนดีว่าผมจะได้ซื้อทีเดียวจบอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมไปดูมาอีกอันหนึ่งผมก็ เห็นเขาบอกว่า
แต่ถ้าพวกเนี้ยมันพอมันไปแล้วจริงๆมันมีน้ำเยอะฝ่าแต่ไอตัวของไอ้ม็อบมันมีนี่เยอะกว่ามัน
เมนใช่ไหม
คือมันมีใยอาหารเยอะไงมันเป็นลูกกร
อ๋อ
เห็นไหม อย่างเงี้ยนี่มันก็กินดี เนี่ย
โห
อันนี้กับอันนี้
อันนี้มันคืออะไรครับ
มันเป็นชุดเหมือนกัน
แคลเซียมนะ
เนี่ยอย่างนี้ผมว่าดีกว่าอย่างงู้น
อ๋อดีกว่าใช่ไหม
มันมีนี่ไงมันมีตัวเม็ดเนี่ย เนี่ย
แคลเซียม
ใช่ เนี่ย
เม็ด
พอไอ้นี่ปุ๊บเราก็ซื้อไอ้นี่ไปให้มันกินได้พวกที่มันเป็นไอ้เนี่ย
ลูกกร
ที่มันเป็นแบบว่าให้มันเป็นแบบว่าพวกเวอะไรก็ได้
อ๋อพวกเวย์ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วผมจะได้ซื้อทีเดียว
ไอ้นี่ก็ ไอ้นี่ก็เอาไปไปกินได้เนี่ยแต่มันเอาไปตีด้วยบางคนที่มันไล่อันไง
อ๋ออันนี้ก็เอาไปตีเหรอ
คือเราหยดเลี้ยงมันด้วยเขาเขียนมึงลองอ่านเดี๋ยวก็ไปเก็บไก่ไปเก็บก่อน นะอ่านดู เพื่อนมันก็ไปตีเนี่ยแล้วมึง บางทีตัวนี้มันก็ตีได้แต่มันไม่มีเม็ดแต่ถ้าเราตีไล่อันเล่นอะไรเงี้ยหรือปั้มเราให้มันกินมันก็กินได้เพราะมันเป็นของไก่เดือย มันไม่ใช่เม็ดนะมันใช้กินเฉยๆเลย เนี่ยบางคนมันก็ไปตีแล้วมันกินได้หลายวัน
ผมต้องเอากี่ตัวเดียวอาจารย์
มันมันก็แล้วแต่เรา
ว่าผมจะได้เอาให้ครบเลยครับแบบผมจะได้ เวอย่างนี้ครับเวตัวหนึ่ง ก็แคลเซียม
เดี๋ยว นี่ครับ ไก่ตาสวยครับต้องอย่างนี้ครับเนี่ย
อืม
ตาต้องดูดูแบบนี้ครับหายากเนี่ย เห็นไหมเนี่ยดูตรงนี้นี่ไฟเนี่ย น้องชอบลุยลุยสามเดือย
อืม
ปีกแคปด้วยเก็บไว้ทำพัน เนี่ยอย่างคนที่เขาบอกกินข้าวเนี่ยมันต้องกินอย่างนี้ครับเนี่ย
อืม
เห็นหน่อนแน่นเป๊ะเลยมีแต่ข้าวเนี่ยอย่างเงี้ยอ้วนดูพวกนี้มันกินเนี่ย
อืมกลางหมดเลยครับ
แม่งไม่ได้ที่แม่งต้องต้องเปิดไอ้นี้ออกไปหยิบกระบอกไม่ได้แม่งตีมือ
อืม
ต้องมากลางวัน ถ้าจะมาดูเลี้ยงไก่สอนให้ แต่ไม่สอนทำไม่สอนทำแผลเพราะสอนทำแผลเก็บตังค์
ได้ครับ
แต่คนส่วนมากมันจะหัดทำแผล เพราะถ้าทำแผลมันเวลามึงเรียนมันก็ไปตกลงกัน มันต้องมาสองคนเพราะเพราะเวลาเราเรียนทำแผลไก่อ่ะ มาคนเดียวมึงทำเป็นคนเดียวแล้วมึงจะทำยังไงอ่ะ บางคนมาจับไก่ยังไม่เป็นเลยเวลาให้เราทำอ่ะมันมีการจับให้เราทำง่าย
ครับ
บางคนจับไก่เอามือจับใต้คางไว้ให้เราทำแผลมันแทงเข็มไม่ได้โดนมือมัน
อ๋อ
ต้องจับจากหลังหัวด้านนี้เนี่ยนะมันจะไม่โดนอะไรไงเวลาเราพลิกให้ทำตามันจะทำง่ายกว่า มันต้องเป็นสองคน เอาเด็กในบางกระบัวเลยเหรอ หรือมาจากที่อื่น
ใช่ครับ ใช่ครับเกิดเรียนที่นั่นเกิดที่นั่นเลยครับ
โอ้ แสดงไม่เกเรเนี่ย
ครับ
เด็กบางกระบัวด้วยแม่งเกเรนั้นอ่ะ อยู่
ตอนแรกผม
เอ้ยอยู่ซอยตลาดมันก็อยู่ซอยเดียวกับไอ้ใหญ่อะเดีย
ผม
ที่มันขี่วินอยู่หน้าปากซอยอ่ะ
ใหญ่พี่ใหญ่
อ่า มึงไม่รู้จักมันนะมึงแย่แล้วมึงย่านะมึงก็รู้จักมัน
ครับ
ถ้ามันอยู่ในซอยบางน้ำผึ้งนั่นแหละมันวิ่งวินอยู่ซอยปากตลาดน้ำนั่นเลย
อ๋อพี่ใหญ่ใช่
ใช่
ใช่ใช่
อันนี้แสบสุดแล้วในนั้นนะกูบอกให้ นั่นน่ะ
นี่ผมเพิ่งมาเล่นเพราะว่าผมไปกำแพงเพชรมาไง
อ่าฮะ
แล้วผมชอบผมชอบไก่ ตอนแรกก็ไม่ชอบไม่ได้สนใจแต่พอลองเออ
แล้วเรามีที่ที่บ้านเยอะเปล่า
มีก็ ใช้ได้เลยครับเยอะอยู่ครับ
อ๋อ
แล้วก็เหมือนเป็นธรรมชาตินะครับผม
ใช่แต่ถ้าเราจะทำล้าวไก่ถ้าสมมติว่าเรามีที่ไม่เยอะ ใช่ป่ะ ถ้าเราเรามีที่ก็เราดูถ้าเราจะทำล้าวไก่ครอบยี่สิบสุ่มเห็นนะ
อ๋อ
ใช่ป่ะ
ครับ
ให้ก่อบล็อกสองบล็อกเลยให้มันเป็นทรายใส่ทรายให้เต็มอ่ะ
ครับ
เรายกสองชั้นเลย
อ๋อ
เท่ากับจะเลี้ยงได้เยอะแต่ข้างล่างเราก็กั้นล็อกแล้วก็เป็นพื้นทรายเราจะได้ปล่อยได้ทั้งล่างบน
อ๋อข้างล่างข้างบน
ใช่บางทีเราเอาเอากลับเข้ามานอนเราก็ไอ้นั่นแต่ที่จริงมึงอยู่ในบางกระบัว ยุงเยอะ
ใช่เยอะครับ <laughs> เยอะมาก
เวลามึงทำล้าวสวยๆแล้วถ้ามึงทำค่อยๆทำให้ติดมุ้งฟ้าหมดเลย
ครับ อ๋อมุ้งฟ้าครับ
ก็เราได้นั่งได้กลางคืน
พี วีซีอะ ครับ
เข้าใจไหมนั้นมึงนั่งไม่ได้เลยถ้าจะเปิดไฟเราจะอยู่ข้างในล้าวไม่ได้ยุงเยอะมาก
ครับ ครับ
ใช่ป่ะเราก็ทำโซนแบบให้นั่งเล่นอย่างนี้ได้บ้างอะไรเงี้ยแล้วเราก็มีไก่ เห็นป่ะแล้วเราก็ได้นั่งได้เพราะแบบนั้นถ้ามึงทำที่พื้นมึงทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่
จริงๆอะไก่มันไม่จำเป็นต้องอยู่สุ่มก็ได้
อืม
แต่ว่าแต่ถ้ามึงทำซองพอดีพอดีอะ พอเรามึงกันมุ้งตัวนี้ไปแล้วมึงก็นอนได้ด้วยนะเพราะเราปิดไฟ
<laughs>
มันก็จะนอนปกติไม่เป็นไร
อืม
เราก็ทำที่วิ่งสุ่มไว้กันเนี่ยเวลาเราก็ใส่ซองหมด ได้ไม่เหนื่อย
อืม
แล้วเราก็ตัดพรมไปแล้วนั่นเราก็ดึงออกมาไปฝาดก็มาใส่เอาไก่มาไว้อย่างเดิม เนี่ยให้มันฟางก็แค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย เนี่ยสูงแค่เนี้ยอย่างใต้ใต้ล่างไงของกูก็มีเดินมาแต่มันเตี้ยไป
ให้มันยืนมา
มันต้องสูงประมาณนี้
อ๋อประมาณเอวเราอะครับ
ใช่คือใส่ทรายแล้วต้องให้มันกระพือไม่โดนข้างบน เราได้ไม่เปลืองที่ เพราะไก่อะ ถ้าเราเลี้ยงไก่อะ มันจะเหมือนคนเลี้ยงนกอะมึงมีกรงไม่พอใส่ไก่หรอก
ครับ
จริงๆไปดูคนเลี้ยงไก่ดิที่ตรงไหนมันก็ไปครอบหมดนะในบ้านนะเพราะมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆเวลาเรามีข้อไอ้นั่นอย่างเดียวเวลานั่นไม่ดีก็ทิ้งไป
อืม
อย่าไปไปเลี้ยงมันไว้มันเป็นภาระ คือในความรู้สึกว่า ถ้าเราเลี้ยงไก่แบบคนทั่วไปเขาเลี้ยงอ่ะ บางคนบ้านหนึ่งมีไก่เลี้ยงเลี้ยงจริงๆอ่ะห้าตัวแต่แม่งมีไก่นวมยี่สิบอ่ะ
แล้วไก่เตะจริงเลยไปไหนนะ
มีห้าตัวมึงก็แดกข้าวไปดิ
เข้าเปลือกหมด
อย่างโชคบัญชาเนี่ยเขาไม่มีไก่พวกนี้เลย เขาเซฟอะเขาบอกไปเลี้ยงมันทำไมอะมันใช้ไม่ได้ก็ร้อยเดียวขายไป อันนั้นมันเป็นฟาร์มที่เขาคิดถูกเขาเอาสุ่มมาครอบไก่ที่ใช้ได้เลี้ยงดีกว่า เห็นไหมแต่ถ้าเราทำแบบนี้อาจเราจะมีไก่นวมสักตัวสองตัวเราก็ไว้ข้างล่างก็ได้ แต่ว่าก็ใส่ล้าวทรายแล้วไก่ถ้ามันเป็นทรายอ่ะมันไม่ป่วย พวกทุกอย่างมันจะสบาย ตัวเลี้ยงเราก็ให้มันอยู่พรมบ้างทรายบ้างเวลามันตีมาก็อยู่ซอยข้างล่างแล้วมันมันเลี้ยงได้เยอะแล้วมันเดินสบายอ่ะ
อืม
ไม่ต้องไปซื้อสุ่มเดี๋ยวมึงคิดดูดิสุ่มเดี๋ยวนี้ใบหนึ่งแม่งเป็นพัน
อ่า
สวยๆ แต่ถ้ามึงทำแบบนี้มันอยู่ถาวรเลย
ไม่เปลือง
ทำประตูปิดเปิดให้สบายให้เราเอื้อมถึง
แล้วเราเข้าไก่ได้ด้วย
นะ อ่ะแล้วมันง่ายกว่าเนี่ยทำแบบเนี้ยอ่ะ
อ่า
เอื้อมถึงอ่ะมันก็เดินสบายได้ล้าวนี้ก็เลี้ยงตีได้แล้วเนี่ย
อันนี้ใช่ไหม
ใช่เป็นล้าวนอนมันก็ได้ถ้ามันชินแล้วมันนอน เห็นป่ะยกสองชั้นมันก็ไปซื้อไอ้แผ่นนี้แผ่นหนึ่งเห็นป่ะไอ้แผ่นปูนอ่ะเห็นป่ะที่มันเป็นฝ้าอย่างหนาไอ้น่ะเราใช้อย่างหนาเลยเลยบางทีเราขึ้นไปก็ได้
อ่า
นะแล้วเราก็ทำ ถ้าเราจะทำจริงๆเราก็ทำงั้นเพราะไก่จริงๆมันเป็นอาชีพได้ถ้าเราทำอ่ะ เห็นป่ะ ถ้าเราทำสเปซสปามันก็แม่งไม่เป็นรูปทรงอ่ะ เนี่ยมึงดูดิมันยังเลี้ยงไก่มาจากข้างหน้ามาถึงนี่ได้เลย คนบอกเออแม่งก็จัดดีคนที่เขาดูว่าสะอาดด้วย
แล้ว มาผมก็ไม่เคยเห็นนะโอ้โหยาวเข้ามาอย่างนี้เลย
ใช่ เมื่อก่อนเป็นเด็กกูก็เลี้ยงอยู่แต่คนเวลาโตคนบอก ผมก็มาซื้อประกัดพ่อที่ที่นี่เรียกพ่อเลี้ยงปลาเขาบอกไม่เคยเห็นอาจารย์เลยบอกไอ้บ้ากูก็เลี้ยงไก่อยู่ตรงนี้ล่ะแต่ตอนนั้นกูอาจจะยังไม่ดังเพราะกูเป็นเด็ก เห็นนะ
ได้
เนี่ยประกัดทั้งนั้นเนี่ยล้าวพวกนี้เนี่ยตุ่มไอ้เนี่ยวางอยู่บนที่ประกัดหมดเลยเนี่ย คือบางอันก็ทุบทิ้งไป เนี่ยฮะน้องมันมามันถ่ายคลิปอยู่ ก็เลยแบบว่า ถ้าเราเป็นคนใหม่ๆแล้วมันก็เลยง่าย
อ่า
เห็นไหมถ้าเราไม่ง่ายเราก็ทีนี้มันก็จะมีอย่างของนายอาจจะเลี้ยงตีนวมวิ่งตุ่มล่อโดดหลุมอะไรพวกเนี้ยวิ่งจานวิ่งอะไรไม่ต้องซื้อเลย
ครับ
วิ่งสุ่มแม่งอย่างเดียวแล้วไปลองซ้อมดู
ตอนแรกผมก็คิดไปไกลแหละว่าเออเลี้ยงไก่ต้องมี ที่วิ่ง ให้มันแล้วก็โอ้หลายอย่าง
เราก็มีล้าวอย่างเงี้ยเห็นว่าอย่างที่คุณจับไก่มาเนี่ย
ครับ
มีสักสองสามล้าวที่เราทำไว้สำหรับวิ่งมัน เห็นป่ะแต่ถ้าที่เราใหญ่พอถ้าเราเราจะทำแล้วอ่ะเราก็ดูว่าล้าววิ่งมันไม่ต้องใหญ่มาก คือมีสองล้าวสมมติว่าครอบสุ่มแล้วเนี่ยเห็นป่ะ
ครับ
ให้มันมีวิ่งสักประมาณศอกหนึ่งอ่ะที่มันเลี้ยวแล้วมันไม่เป็นไรมันจะวิ่งดีกว่าใหญ่เกิน แล้วก็ฝาดให้สะอาดอันนี้เราทำไว้ต่างหาก สักสองล้าว นะ เวลานั้นเราก็เปลี่ยนวิ่งได้มันจะได้ไม่เหนื่อย นะ
ดูจะเอาจะตัวไหน ได้
นี่ของไอ้นั่นมันณัฐวุฒิ ไอ้นี่มันมีแบบว่า นี่อันนี้อันหนึ่ง
อันนี้คือชุดของเขาใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าซื้อขวดเดียวร้อยห้าสิบแต่ถ้าซื้อชุดหนึ่งมันสองร้อยห้าสิบ มันก็ไม่ได้แพงถูกนะ
ได้ครับอ๋อชื่อชุดอันนี้คือชุดของเขาใช่ไหมครับ
ชุดหนึ่งใช่มันสองร้อยห้าสิบ
แล้วผมจะหาตัวเสริมมาอีกไหมอันนี้คือลูกลูกกรใช่ไหม
แกบอกว่าใช่ดีนะ
ใช่อาจารย์มันสองร้อยแปดสิบอาจารย์ถ้าพูดถึงในผม
ใช่มันถ้าซื้อไอ้นั่นอ่ะสองร้อยแปดสิบแต่ถ้าซื้อปีกมันก็แพง
อันนี้ อันนี้ผมมีงบมาเก้าร้อยเพราะว่าแม่สนับสนุนไง
เออ
เพราะผมต้องมาจัดแล้วเขาให้ตังค์แล้วฮะ
อ๋อมีมีมีตั้งงบมาแล้วเก้าร้อย
เนี่ยเราก็ซื้อนี่ไปก็ได้เนี่ย กินได้ประมาณ เนี่ย
อ๋อ
คือถ้ามึงไปกินอย่างเงี้ยมึงจะกินไอ้นี่มึงก็กินตอนเช้าอันหนึ่งเหมือนที่กูกินน่ะ
ครับ
อันนี้อันหนึ่งเดี๋ยวกูหยิบให้
อันนี้ใช่ไหมครับ
เก้าร้อยเหรอ หยิบไปแม่งพันหนึ่งกูคิดมึงเก้าร้อยอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
อ่ะทำไมอ่ะ
นี้
เนี่ยที่จริง นี่นี่มันก็ อันนี้อันหนึ่งด้วยเนี่ย เนี่ย มันเกินพันแล้วใช่ป่าวะ
ไหน
น่าจะเกินแล้ว
เนี่ย เนี่ย ใช่ป่ะ
ไม่เกินอาจารย์สองร้อยแปดสิบนั่นร้อยห้าสิบ
เกินแล้วมั้ง ร้อยห้าสิบ สองไอ้ก็เท่ากับไอ้นี่กับไอ้เนี่ย สองร้อยแปดสิบ
อ่าสองร้อยแปดสิบสองร้อยแปดสิบสองร้อยแปดสิบแปด
ใช่ป่ะ ไอ้นี่สองร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยหกสิบ หก หกร้อยหกร้อยสิบบาท
นี่อีกอันหนึ่ง
สองร้อยแปดสิบ หก
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ หกร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยหกสิบ
เออเนี่ยมึงก็เอาแก้ทำในไปอันหนึ่ง แจกมึง แล้วมึงก็เอาไอ้นี่ไปอันหนึ่งที่จริงร้อยห้าสิบเนี่ยพอไรสัตว์มึงมีเก้าร้อยไก่เนี่ย กูไว้เติมน้ำมันกูเนี่ย
อันนี้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ
ก็เนี่ยกูไม่รู้ว่ามึงมีเก้าร้อยกูเก็บมึงเก้าร้อยอะไรมันพันกว่า
โอ้ยของครับ
เอากูแจกกันทำไมอ่ะ
อ๋อครับ ผมโอนได้ไหมครับ
ได้โอนได้ไงเดี๋ยวไปเอามาให้กูเอง กูไม่มีหรอก
อืม
ตามใจรักใจ
อุ้ยไม่สนใจอ่ะหมูหมู
ผมโอนได้ไหมครับ
หนึ่งเก้าสาม
มัน
กสิกรครับ
กสิกรครับ
น่ามันมีเก้าร้อยก็ให้มันแค่มันโอนมาแค่นั้นอ่ะ
หนึ่งเก้าสาม
หนึ่งเก้าสาม
สองหกสอง
สองหก สอง
สี่สองห้าห้า
สี่สองห้าห้า
เดี๋ยวไปหาถุงใส่ให้มึงก่อน
สี่ใช่ไหม
ครับโอนครับ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งไปหาถุงก่อน ต้องใส่ถุงอ่ะต้องไปซื้อที่อื่นไม่ได้
อาจารย์ใจดีมาก
อื
เราต้องมากลางวันอ่ะ
ม ถ้าจะมาดูเลี้ยงก็มา มากลางวันอาจารย์เขาจะเลี้ยง
ได้พี่โหขอบคุณมากครับ
ครับ
ว่าผมก็อยากรู้ครับอยู่นู่นผมก็กำแพงเพชรอะผมอยู่นู่นผมก็สนใจเรื่องไก่แต่ว่าเขาก็ไม่ได้รู้อะไรมากผมก็ไล่
อ๋อ
เขาตีบอลป่าผมก็ไปดูเขาไปอะไรศึกษาเองครับพี่ไม่ค่อยได้มีใครมาบอกให้อะไรอย่างเงี้ยพี่
อ๋อ ครับ
แต่ส่วนที่บ้านเขาก็ให้นะพี่แต่เขาไม่คิดว่าผมจะจริงจังอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมจริงจัง
ไอ้หน้าเมื่อก่อนข้างในอ่ะ ไอ้น้องกำนันตีก็เล่นไก่เมื่อก่อนอ่ะ ชื่อกำนันรัฐหรืออะไรนั่นน่ะ รู้จักว่าวะอะไรไม่รู้จักเอง
เด็กรุ่นใหม่อาจารย์
กำนันรัฐ ไม่รู้จักเลยครับ
เอาไม่รู้จักกำนันตีด้วยเหรอ
นี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่รู้จักเลยครับ
อะไรวะเขาอยู่ซอยหน้าบ้านหลังเบ้อเร่อเลยอ่ะที่ลูกเขาไอ้อะไรต๋องอะไรพวกนั้นน่ะ
อ๋อนายกสองมาครับ
เออน่าลูกกำนันตี
อ๋อ แต่ผมรู้จักนายกสองอยู่
เมื่อก่อนน้ามันน่ะเล่น
อ๋อ
เล่นไก่ด้วย
ครับ
เห็นน่ะ อะไรไม่รู้จักมันมึง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมกดมาให้นะอาจารย์
เดี๋ยวมันฆ่าตายมึงไอ้สัตว์ น่ะไม่รู้จักไอ้ใหญ่ได้มึงอยู่ซอยนั้น
ใหญ่ชื่อคุณอยู่ครับเหมือนผมเคยผมน่าจะรู้จักอยู่
ตัวผอมๆเหมือนมึงนี่เลยแต่มันมีหนวดส่วนมากมันจะมาอยู่ที่โต๊ะไอ้นี่ข้างนอกนี่มันมาคุมไอ้นี่อยู่จับยีกีอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อพี่ใหญ่นะ
เออมาคุมจับยีกีอยู่
อ๋อผมได้ยินชื่ออยู่ครับ
น่ามันอยู่ซอยมึงนั่นแหละ แต่มันไม่ค่อยขี่วินหรอกบางทีก็นั่งเล่นอยู่แถวหน้าแต่ทุกวันมันจะมาอยู่ตรงนี้ เนี่ยตรงสะพานช้างเนี่ยเห็นว่าตรงเห็นว่าที่มันเลี้ยวจากวัดพญาปราบมาน่ะมันจะอยู่ตรงบล็อกตรงนั้นน่ะที่มันมีเครื่องสูบน้ำมันจะมานั่งอยู่นี่แทบทุกวัน เอามันมาคุมจับยีเกียน้ำยาตังที่ไหนอ่ะ ใหญ่ ก็นิสัยดีนะใช้ได้อยู่ถ้ามึงเป็นพวกมันนะ
ตายตายผมต้องไปรู้รีบไปรู้จักเขาแล้ว
อ่า นิสัยดีถ้ารู้จักมันแล้วอ่ะ เพราะว่าก่อนเด็กเกเรข้างในมันตายหมด จริงเมื่อก่อนข้างในน่ากลัวมาก เพราะมึงเด็กรุ่นนี้ไม่รู้เรื่องหรอกเมื่อก่อนเด็กข้างนอกนี่เข้าไปข้างในไม่ได้หรอก
เถื่อนจัดเลยนะ
แม่งยิงเอาอ่ะ มันยิงแบบโหดๆเลยนะบอกให้ข้างในนั่นน่ะ เดี๋ยวเขาคนไลฟ์สดแม่งบอกว่าอยู่ที่ไหนวะโหด
อืม
ไม่มีเรียบร้อยหมด คือข้างในนะเมื่อก่อนก็ไปเที่ยวอยู่ตั้งแต่เป็นเด็กอ่ะ แต่เวลาเราเข้าไปเที่ยวเราก็รู้จักแบบแต่ละซอยที่มันมีคนโตๆอยู่อ่ะ บางทีเรารู้จักกับน้องเขาเราก็เที่ยวสบายไม่มีใครยุ่งหรอก เที่ยวไปจนถึงข้างในบางกระบัวเมื่อก่อนอ่ะ
โอ้ตรงนั้นลูกย่าเล่าให้ฟังว่าตรงนั้นน่ะเถื่อนในบางกระบัว
ใช่ก็คือบ้านนั้นเขาเรียกบ้านบ้านเสือเจ็ดสีอะเมื่อก่อน
เถื่อน
จะมีพวกไอ้เปิ้ลตะเหน่งอะไรพวกนี้อยู่ปันพวกนี้ตายหมดแล้ว นั่นน่ะที่ท่าเรือมันจะเป็นเจ้าของเรือที่วิ่งข้ามไปฝั่งโน้น นะ คือเมื่อก่อนอ่ะกูเป็นเด็กตลาดคนเดียวที่ไปเที่ยวข้างในได้อ่ะ นั้นเที่ยวไม่ได้เลยคนข้างนอก เห็นป่ะมันเหมือนแบบเข้าไปแล้วมันก็กลับออกมายาก
อืม
เมื่อก่อนก็เที่ยวไปเรื่อยอยู่ข้างในอ่ะเพื่อนเยอะ นะเมื่อก่อนนะมันมีซอยสองกับซอยสาม ซอยสามเอามาหิดสุด
เถื่อนเลยนะ
ใช่มันจะเป็นซอยบางกระสอบซอยหนึ่งใช่ป่ะ
อ๋อบางกระสอบ
ก็ถอยไปจะเป็นบางกระสอบแล้วมันจะเป็นซอยสองแต่ว่าซอยสองก็คือตรงโรงไฟฟ้า
อ๋ออ๋อผมรู้แล้วโรงไฟฟ้าตรงโรงไฟฟ้า
นั่นแหละเขาเรียกซอยสอง
อ๋อเขาเรียกไฟสองนะ
บ้านซอยนั้นพวกแพนรงค์คุมอยู่
อ๋อ
นะแล้วก็ถอยไปอีกหน่อยนึง เลยไปก็คือเลยที่จะไปบ้านตะก้อนน่ะเขาเรียกซอยสาม
อืม
ทะลุเข้าไปในสวน
โอ้โหแต่ก่อนอาจารย์สุดเหมือนกันนะ
หน้าข้างในก็ยังมีเพื่อนอยู่มันเป็นฝอแฝดอยู่ข้างในริมน้ำเลย นั่นน่ะ ดีก็เที่ยวอะเหมือนเราเป็นคนเที่ยว ก็พอโตมาแล้วเห็นว่ามันเหมือนแบบ ส่วนมากที่มันเป็นเด็กเกเรพ่อรู้จักกันหมด เราก็เลยเที่ยวสบาย เหมือนพ่อเขาเที่ยวเขาเล่นกัดปลาตีไก่เหมือนกัน ลูกก็ไปรู้จักกันก็สบายก็เหมือนโตมาก็เป็นเพื่อนกันอีกอ่ะ มันก็เลยเที่ยวสบาย
รู้จักกันมา อ๋อผมเป็นเด็กอ๋อผมไม่ค่อยออกไปไหนครับผม
มึงใหม่ มึงเด็กเป็นลูกกูได้นะกูอายุหกสิบกว่า
โอเคครับ ขอบคุณครับ